الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. ท่านพี่น้องผู้มีอีมานผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ขอย้ำเตือนท่านทั้งหลายและตัวผมเอง ให้มีความยำเกรงให้มีความตักวาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ ใน วันนี้ เราก็เข้ามาสู่ ช่วงของเดือนมุฮัรรอม ซึ่งก้าวเข้าสู่ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1447 ซึ่ง ใน แต่ละเดือน ตามปฏิทินอิสลาม ก็จะมีความสำคัญ มีวันสำคัญ ในเดือนนั้น ดังนั้นสิ่งที่ อยากจะได้นำมา ย้ำเตือนนะครับเมื่อมันถึงวันเวลา ครบรอบปีเราก็นำเรื่องราวเหล่านี้ มาย้ำเตือนมาตอกย้ำเพื่อมาทบทวนความรู้ความเข้าใจของเรานะครับโดยเฉพาะกับเรื่องที่เป็นซุนนะห์ แล้วก็เรื่องที่เป็นบิดอะห์ที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมุฮัรรอม เดือนมุฮัรรอมนับได้ว่าเป็นเดือนลำดับแรกตามปฏิทินอิสลาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นเดือนที่ มีสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ส่งเสริมนะครับให้ เราได้ทำการถือศีลอดสุนนะห์ และนอกเหนือจากนั้น ในเดือนมุฮัรรอมนี้ ยังถือว่า เป็นหนึ่งในเดือนหนึ่งในสี่เดือน ที่เรียกว่าเป็นเดือนฮารามเป็นเดือนที่ต้องห้าม ในเรื่องของการก่อสงคราม ในเรื่องของการทำความผิด หรือว่าทำเรื่องมัสยิดต่างๆเพราะว่าในเรื่องของความผิดเรื่องของสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั้น มันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามทุกเดือนแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไปทำในช่วงของเดือนที่เรียกว่าเป็นเดือนมุฮัรรอมด้วยแล้ว ก็ถือว่าเป็นความผิดซ้ำสอง พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนะอิดดะตะชชูฮูริอินดัลลอฮิอิสนาอาชะรชะฮรอฟีกิตาบิลลาห์ ยะมะคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎ์มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัตเตาบะห์ อายะห์ที่36ซึ่งมีใจความว่า แท้ที่จริงจำนวนเดือนณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มีอยู่12เดือน ตามที่มีปรากฏอยู่ใน คัมภีร์ของพระองค์ นับตั้งแต่วันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สร้างชั้นฟ้าและสร้างผืนแผ่นดิน มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม และ หนึ่งใน จำนวนของ12เดือนนั้นก็จะมีอยู่4เดือนด้วยกัน ที่เรียกว่าเป็นเดือนฮุรุมเป็นเดือนที่ต้องห้าม ซึ่งกับคำว่าเดือนที่ต้องห้ามในที่นี้ ก็มีสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอธิบาย ให้เราได้รู้ว่าที่บอกว่า4 เดือนที่ต้องห้ามนั้นคือเดือนอะไรบ้าง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า อัสซะนะตุอิสนาอัชรชะฮรอมินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม ในหนึ่งปีมีอยู่12 เดือน และมีอยู่4 เดือนเป็นเดือนที่ต้องห้าม ซะลาซะตุนมุตะวาลียาตุน มีอยู่3 เดือนด้วยกันที่มันจะอยู่ติดต่อกัน มันหมายความว่า3 เดือนนี้จะอยู่เรียงลำดับกันเลย3 เดือนที่ว่านั้นมีเดือนอะไรบ้าง หนึ่งก็คือเดือนซุลกออดะห์ เดือนที่สองก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ และเดือนที่สามก็คือเดือนมุฮัรรอมอันเป็นเดือนที่เรากำลังใช้ชีวิตกันอยู่ในขณะนี้ และอีกหนึ่งเดือนก็คือวะรญับมุดารัลลซีบัยนะญะมาดะวะชะบาน และอีกเดือนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่ต้องห้ามก็คือเดือนรอญับ อันเป็นเดือนที่อยู่ระหว่างเดือนจุมาดาและก็เดือนชะบาน ซึ่งเดือนรอญับนั้นก็จะเป็นเดือนที่อยู่แยกห่างออกไปต่างหาก ทีนี้ พอเรารู้แล้วว่าใน4 เดือนเนี่ยมันมีเดือนที่ ต้องห้ามอยู่4 เดือนทีนี้ความหมาย ที่บอกว่าเป็นเดือนที่ต้องห้ามเป็นเดือนฮาราม ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไร คำว่าเดือนที่ต้องห้ามนั้น ก็หมายถึง ห้ามเรื่องของการทำสงคราม ห้ามเรื่องของการสู้รบ ห้ามเรื่องของการล้างแค้น ซึ่งกันและกัน ซึ่งในอดีตในยุคญาฮิลียะห์เขาจะไม่มีการว่างเว้น แต่อันเนื่องมาจากว่าอิสลามได้มาแล้วก็มาก็เพื่อมายุติเรื่องของการรบราฆ่าฟันเรื่องของการล้างแค้นแล้วก็เพื่อนำไปสู่การยุติเรื่องของการเข่นฆ่ากัน ตลอดจนยังได้มีการปลูกฝังในหัวจิตหัวใจ ได้มีการอีหม่านมีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็จะได้ล้มเลิกประเพณีอันไม่ดีไม่งามซึ่งมีมาแต่เดิม ในขณะเดียวกันก็เพื่อที่จะได้ใช้ ช่วงเวลาที่มันมีความสงบสุขดังกล่าวนี้ เป็นช่วงเวลาที่เดินทาง ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ไป เดินทางไปทำอุมเราะห์ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าช่วง วันเวลาของเดือนมุฮัรรอมนี้ คนที่เขาไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็กำลังที่จะทยอยเดินทางกันกลับมา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นช่วงวันเวลาที่จะมีความสงบสุขในเรื่องของการค้าขายการประกอบอาชีพ นอกเหนือจากนั้น ท่านพี่น้องครับนี่คือ เรียกได้ว่าเป็น ความเข้าใจที่ถูกต้อง ดังนั้นอย่างกับที่ได้เรียนไปในตอนต้นว่า มีสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้กล่าวส่งเสริมเอาไว้ ให้เราได้ปฏิบัติในช่วงของเดือนมุฮัรรอมอันได้แก่เรื่องของการถือศีลอดที่นบีบอกว่าอัฟฎอลุศซิยามบะดะรอมฎอนชะฮรุลลอฮิลมุฮัรรอม แปลว่าการถือศีลอดที่ประเสริฐที่สุดหลังจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ก็คือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอม วะอัฟฎอลุศศอลาห์บะดัลฟารีฎอฮ์ศอลาตุลไลล แล้วก็การละหมาดที่ประเสริฐที่สุดหลังจากที่เราได้ละหมาดฟัรดูก็คือเรื่องของการละหมาดในยามค่ำคืน ในเรื่องของการถือศีลอดนั้น นะครับตรงนี้ก็มีการรายงานจาก ท่านอับดุลลาห์อิบนุอับบาส ท่านได้ เล่าเอาไว้บอกว่า เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ อพยพเข้ามาสู่เมืองมะดีนะห์แล้วเนี่ย ท่านก็ได้เห็นพวกยะฮูดเขาได้ทำการถือศีลอดในวันอาชูรอ วันอาชูรอก็คือตรงกับวันที่10ของเดือนมุฮัรรอม แล้วท่านนบีก็ได้กล่าวถามขึ้นว่า มาฮาซา วันนี้มันเป็นวันอะไรหรือที่พวกยะฮูดเขาถือศีลอด กาลูฮาซายะมุนศอลิฮุนฮาซายะมุนนัจญัลลอฮุบะนีอิสราอีล มินอะดูวิฮิมฟะซอมะฮูมูซา พวกนั้นก็ตอบว่าวันดังกล่าวนี้เป็นวันที่ดีอันเนื่องมาจากเป็นวันที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำให้ท่านนบีมูซาเนี่ยรอดพ้นจากการไล่ล่าของพวกบันิอิสราเอลซึ่ง ไม่ใช่พวกบันิไม่ใช่พวกขออภัยจากพวกฟิรเอาน์นบีมูซาเนี่ยพาพวกบันิอิสราเอล นะครับ เรียกว่าข้ามทะเลแดง แล้วก็ทำให้รอดปลอดภัยก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น พอท่านนบีมุฮัมมัดได้รับคำตอบอย่างนี้ท่านนบีก็บอกว่าฟะอะนะอะฮักกุบิมูซามินกุมฟะซอมะฮูวะอะมะระบิซิยามิฮิ ท่านนบีมุฮัมมัดก็บอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ฉันเนี่ยก็หมายถึงท่านนบีมุฮัมมัด สมควรที่จะตามท่านนบีมูซามากกว่าพวกท่านซะอีกดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดก็จึงได้ทำการถือศีลอดซุนนะห์ถือศีลอดในวันนั้นแล้วก็ได้ใช้ให้ผู้คนได้ทำการถือศีลอดด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์หรือว่า ให้เราได้รู้ว่าเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งในอดีตนะครับบรรดานักประวัติศาสตร์อิสลามก็กล่าวกันไว้ตรงกันว่าก่อนที่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนจะถูกกำหนดให้เป็นฟัรดูนั้น ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่2เนี่ย การถือศีลอดใน เรียกว่าวันอาชูเราะห์ถือได้ว่าเป็นฟัรดูในยุคนั้นแต่หลังจากที่บทบัญญัติในเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนถูกประทานลงมาแล้ว ก็แปลว่าวาญิบต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนการถือศีลอดซุนนะห์ในวันอาชูเราะห์ก็ถือว่าเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด นอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านนบีก็ยังได้ กล่าวถึงภาคผลของการถือศีลอดในวันอาชูเราะห์เอาไว้ ก็มีคนเนี่ยมาถามท่านนบีถึงการถือศีลอดในวันอาชูเราะห์ว่าถือศีลอดแล้วได้อะไรท่านนบีก็บอกว่าอยู่กัฟฟิรุสซะนะตัลมาฎิยะห์ แปลว่าการถือศีลอดในวันดังกล่าวนั้นมันจะลบล้างบาปลบล้างความผิดได้ใน1ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างอันหนึ่งแล้วก็มีภาคผลให้เราได้ปฏิบัติและนอกเหนือจากนั้นนะครับท่านนบีก็ยังได้ส่งเสริมให้มีการถือศีลอดในวันที่9ของวันของเดือนมุฮัรรอมซึ่งเรียกว่าเป็นวันตะสุอา โดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกเอาไว้ว่าถ้าหากว่าปีหน้ามาถึงเนี่ยฉันก็จะถือศีลอดในวันที่9ด้วยแต่ปรากฏว่า ท่านก็เสียชีวิตไปก่อนแต่ก็ให้เราได้รู้ว่าสุนนะห์ของท่านนบีนั้นเราก็สามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับวันที่9วันที่10หรือว่าปราชญ์บางท่ ก็ให้แนวทางเอาไว้รวมไปถึงวันที่11ด้วย3วัน นะครับแต่ว่าถ้าเราจะถือเพียงแค่วันอาชูเราะห์วันเดียวก็ถือว่าเป็นการกระทำที่สามารถกระทำได้ ท่านพี่น้องครับนั่นคือ เรื่องราวนั่นคือสิ่งที่เป็นสุนนะห์เป็นแบบอย่างที่มีให้เราได้กระทำอยู่ทุกเดือนมุฮัรรอมนั่นก็คือเรื่องของการถือศีลอดและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านพี่น้องครับในอีกด้านหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าก็มีความเชื่อตลอดจนมีการปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปรากฏตัวบทหลักฐานที่ชัดเจน หรืออาจจะมีแต่ว่าเป็นตัวบทที่อ่อนหลักฐานเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้รับการยืนยันนะครับเป็นหะดีษเฟเป็นหะดีษรอง นะครับมากมายหลายประการด้วยกัน อย่างกับเรื่องราวอันหนึ่งนะที่เรามักจะถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยว่าถ้าเข้าเดือนมุฮัรรอมเมื่อไหร่เนี่ยกิจการงานต่างๆเนี่ยมันต้องหยุด ทำอะไรไม่ได้เท่านั้น นะครับโดยมีความเข้าใจว่ามันเป็นเดือนที่ต้องห้าม นะครับในอดีต นะครับ จะเอา จากสักกับหนึ่งไปใส่หลังคาก็ไม่ได้ จะสร้างเล้าไก่ก็ไม่ได้จะทำบ้านก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้ดังนั้นจะแต่งงานก็ไม่ได้จะสู่ขอก็ไม่ได้ เพราะเข้าใจว่าเป็นเดือนที่ต้องห้ามซึ่งในตอนต้นผมก็ได้นำเรียนไปแล้วว่าคำว่าฮารามคำว่าที่ต้องห้ามในที่นี้ก็หมายถึงเรื่องของการรบราฆ่าฟันกันการล้างแค้นกันตลอดจนเรื่องที่ผิดหลักการของศาสนาทั้งหลายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามทั้งสิ้นส่วนการงานดีๆทั้งหลายนะครับเราจะสร้างบ้านเราจะจัดงานนิกะห์เราจะสู่ขอเราจะทำอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด นอกเหนือจากนั้น นะครับในวันดังกล่าวนี้ก็ยังมีการสืบทอดเรื่องราว แต่ที่เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้มีตัวบทหลักฐาน อย่างชัดเจนนะครับเป็นต้นว่าบางกลุ่มก็ มีความดีอกดีใจนะครับพอถึงวันที่10มุฮัรรอม มีการอาบน้ำกันเอายาทาตามาทากันทำอาหารการกินกันฉลองกัน ซึ่งดังกล่าวนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากพวกนาวาซิบ พวกนาวาซิบเป็นใครหรือพวกนาซีบะเป็นใคร เป็นพวกที่เกลียดชัง ครอบครัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับมีการดีอกดีใจเพราะว่าในปีที่ฮิจเราะห์ที่61เป็นปีที่ ฮุเซนบินอาลีบินอบีตอเลบซึ่งเป็นหลานตาของท่านนบีเป็นลูกของท่านหญิงฟาติมะห์ท่านถูกฆ่าตาย ไอ้คนกลุ่มนี้ที่มันเกลียดชังครอบครัวของท่านนบีมันก็ออกมาเฉลิมฉลองกันมาดีอกดีใจกันนะครับแต่งตัวทำซอดาเกาะห์ทำโน่นทำนี่ ซึ่งไม่ใช่หลักการของศาสนา นะครับในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็ ออกมาแสดงความเศร้าโศกร้องไห้เสียอกเสียใจ อันเนื่องมาจากว่าการที่ฮุเซนถูกฆ่า อันเนื่องมาจาก ถูกลวงไปนะครับถูกฆ่าที่สมรภูมิกัรบะลา นะครับแต่ถามว่าเราในฐานะที่เป็นอะห์ลุสซุนนะห์ เราถือปฏิบัติด้วยความรักครอบครัวของท่านนบีรักท่านฮุเซนรักครอบครัวของท่านนบีไม่ได้จะต้องไปเอามีดมากรีดหัวนะครับอย่างกับที่พวกชีอะห์เขาทำนะครับหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขาทำนั้นนะเขาก็อ้างว่าเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่ฮุเซนถูกฆ่าตายอย่างอเนจอนาถ พี่น้องครับก็เลยต้องไปรำลึกถึงวันนั้น นะไปนอนไถ กับพื้นบ้างเอามีดมาเฉาะหัวบ้างเอาทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเจ็บปวดเพื่อนึกถึงวันนั้นว่าฮุเซนเสียชีวิตอย่างไร พี่น้องครับ เรื่องราวตรงนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือได้ว่าการโศกเศร้าเสียใจหรือการทำร้ายตัวเองนั้นไม่ใช่หลักการของศาสนานะครับห้ามตีอกชกตัวห้ามฉีกเสื้อผ้าเพราะนั่นแสดงถึงการที่บุคคลคนนั้นไม่พอใจต่อการกำหนดของอัลลอฮ์หากว่ามีใครคนหนึ่งคนใดต้องเสียชีวิตไป นะครับแล้วถามว่าถ้าหากว่า เราจะต้องมาตีโพยตีพายเสียอกเสียใจร้องไห้รำพึงรำพัน อันเนื่องมาจากว่ามีการตายเกิดขึ้นคำถามก็คือว่า ถามว่าท่านนบีมุฮัมมัดตายไหมตายซอฮาบะห์อีกหลายๆท่านถูกฆ่าตายในสงครามไหมก็ถูกฆ่าตาย จะเป็นท่านอาลี นะครับผู้ เป็นพ่อนะครับหรือแม้กระทั่งท่าน อุมัรท่านอุสมานท่านอาลี ท่านยะฟัรบินอบีตอเลบอีกหลายๆท่าน ก็เสียชีวิตแต่ถามว่า ทำไมเองไม่ไปทำอย่างนั้นมั่งกับคนอื่นมาทำแต่เฉพาะฮุเซนคนเดียวมันหมายความว่าอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเหล่านี้กระทำนั้น ไม่ได้ตั้งอยู่บน หลักฐานตั้งอยู่บนหลักการของศาสนาหรือแม้กระทั่งมีคลิปออกมาล่าสุดนะครับ เป็นของชีอะห์บ้านเรานี่เป็นภาษาไทยบอกว่าใครที่ถือศีลอดในวันอาชูรออัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์สาปแช่ง ทั้งที่การถือศีลอดวันอาชูรอเป็นสุนนะห์แต่มันสวนกับเรามันบอกว่าถ้าใครถือศีลอดเนี่ยขอให้อัลลอฮ์สาปแช่งเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับคนกลุ่มนี้นะครับชีอะห์อิหม่าม12นั้นแน่นอนว่าคนละแนวทางกับเราคนละศาสนากับเราเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะต้องย้อนกลับมาสู่แนวทางที่ถูกต้องแนวทางที่เรียกว่าเป็นแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวอันหนึ่งนะครับใน บ้านเมืองของเราเนี่ย นะครับในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมี การทำขนมกันกวนขนมกันนะครับพวกเราก็รู้กันดีในอดีตเราก็ผ่านกันมาทุกคนนะครับพอถึงวัน อาชูรอชื่อนั่นเรียกขนมอาชูรอไงแต่จริงๆไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลย พอไปถามดูบอกว่านึกถึงสุนนะห์ของนบีมุฮัมมัดพี่น้องครับสุนนะห์นบีมุฮัมมัดนบีเรานะให้ถือศีลอดเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำก็ทำไปแต่อย่ามาอ้างว่านี่เป็นขนมศาสนานะนี่มีความเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ต้องแต่ถ้าจะทำเพราะว่ามันอร่อยทำเพราะอยากกินท่านทำไปเลยนะครับอันนี้ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาแต่อย่างใด นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีอีกหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับเป็นต้นว่า มารวมตัวกันละหมาด แบบรูปแบบเฉพาะนะครับมาถึงวันดังกล่าวอันนี้พอเราเรียนสิ่งที่เป็นสุนนะห์เข้าใจในหลักการของศาสนาแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ ให้เราได้รู้ว่าเราจะทำก็ขอให้นึกถึงสิ่งที่มีตัวบทหลักฐานชัดเจนจากอัลกุรอานจากสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเราจะมีความภาคภูมิใจมากกว่าเพราะการที่เราได้ปฏิบัติอันหนึ่งอันใดก็แล้วแต่ที่เป็นหลักการศาสนาที่เป็นความเชื่อที่ถูกต้องที่เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องแน่นอนที่สุดครับเรามีความภาคภูมิใจและเราสามารถที่จะตอบเขาได้ว่านี่เป็นสุนนะห์นี่เป็นแบบอย่างของท่านนบีบางสิ่งบางอย่างที่เราเองก็เจอการตั้งคำถามมาในอดีตพอถูกถามแล้วเราก็ตอบไม่ได้ว่ามันมายังไงล่ะตรงนี้ไอ้เรื่องนี้นะมันไปยังไงมายังไงเราก็ให้คำตอบไม่ได้มันไปจบอยู่แค่บรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายของเราซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องดีไม่ใช่ปัญหาเราทำตามได้ แต่ถ้าหากว่าอันใดก็แล้วแต่นะครับที่มันสวนทางมันไม่ตรงกับหลักการของศาสนาอันนี้เราก็ต้องเอาหลักการของศาสนาเป็นที่ตั้งนะครับอันนี้ก็ย้ำเตือนเราและท่านทั้งหลายอะกูลุกอลีฮาซา วัสตัฆฟิรุลลอฮะลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินคุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา